สวัสดีทุกคน ป่าหลังบ้านของป้าต้อย พาชม ไม้ป่า ต้นไม้แดงอายุ6 เดือน
ถ่ายให้ดูใกล้ๆหน่อยสิโอ้โห
6 เดือน เกินแล้วไหมแม่ เกิน6 เดือน
ยังไม่6 เดือน
ไม้แดง6 เดือน
อันนี้ก็6 เดือนนะยางนา แล้วไปดูยางนา6 เดือนข้างล่าง โตไม่เท่ากัน
ยางนา ข้างบนนี่คือไม้6 เดือน ที่โตไม่เท่ากัน
อันนี้พยุง
อันนี้กันเกาน่ะ กันเกากับอะไรนะ
กันเกากับ ประดู่
กันเกากับประดู่
กันเกาอันนี้ ปีกว่าๆ
ก็ตรงนี้โตช้า
แม่ถมดินขึ้นมาด้วย ถมโคลนขึ้นมาเยอะ มะฮอก6 เดือน
มะฮอก6 เดือน
มีต้นจิ๋วๆตรงนู้นนะที่เราเพิ่งปลูกได้เท่าไหร่2 เดือนได้ยังไม่ได้2 เดือน
อันนี้ก็มะฮอกเนี่ยแม่ แม่อันนี้มะฮอกป่ะ มะฮอกกานี
มะฮอก6 เดือนเหมือนกัน
6 เดือน ต้นสูงตรง
อันนี้2 เดือนเนาะ
มะฮอกกานียางนา
อันนี้อะไรนะชิงชัน2 เดือน ดูมะฮอก6 เดือนข้างล่างกับข้างบน
นนทรี มะฮอกกานี นนทรี ตรงนั้นคือแนวพยุงยางนา 3-4 ปี 2-3 ปี พยุงยางนากันเกา พยอม เราอยู่ใต้ต้นนนทรี ยางนา สลับมะฮอกกานี แถวนี้คือยางนา 6 เดือน สูงแข่งกัน ยางนามะฮอกกานี คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ